สวัสดีวันนี้เรามีทริคเล็กๆกันอีกแล้วนะในการสอนการขับขี่มอเตอร์ไซค์ ให้ถูกต้องนะว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมีวิธีการสอนหลายแบบมากๆนะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ของคนขับขี่นะก็คือวิธีการนั่ง ท่านั่งให้ถูกต้องนะว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันควรจะนั่งแบบไหน นะเดี๋ยวมาดูกัน นะ วิธีการนั่งคือให้เราอะ เอาตูดของเราทั้งสองข้างนะวางไว้บนนี้ นะวิธีการวางไว้บนนี้ก็ง่ายๆนะแค่เราเอาขาข้างขวาเนี่ย ก้าวข้ามเข้าไปปุ๊บแค่นี้ เราก็จะได้การขับขี่ที่ถูกต้องแต่ถ้าเราเป็นคนขับขี่ เรามานั่งอย่างนี้ มันจะไม่ได้ถูกไหมเวลาเราขี่รถแล้วมันจะแบบมันไกลเกินไปนะเพราะฉะนั้นคนขี่ ควรจะนั่งอยู่ตรงนี้นะมานั่งตรงนี้แล้วขี่รถเนี่ย มันไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นในชีวิตจริงอย่าเอาไปทำกันนะ เราควรจะนั่งตรงนี้นะถ้าเราเป็นคนขับขี่ มันก็จะได้ท่าทางที่ถูกต้องนะ และลองเอาไปใช้กันดูนะวิธีการนั่งมอเตอร์ไซค์โดยการใช้ตูดข้างซ้ายและข้างขวา วางอยู่บนเบาะ นะให้มันถูกต้องนะท่านผู้ชม เราจะไปสอนอะไรกันอีกก็เจอกันคลิปหน้า